เจมส์คือ แม่เจมส์จะยอมเอ่อ
พี่ไม้ พี่อย่าทำหน้าเครียดขนาดนั้นสิ แม่ผมเนี่ยไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะ
พี่กลัวนี่นา สวัสดีค่ะ
แม่ครับ อันนี้พี่ไม้แฟนผมเอง
อะไรกันเจมส์ ทำไมเจมส์ถึงเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าพี่ล่ะ เธอ เธออายุมากกว่าลูกชายฉันอย่างนั้นเหรอ
ไม่กี่ปีหรอกครับแม่ ที่แม่ดูตกใจขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าพี่ไม้เนี่ยยังดูหน้าเด็กอยู่เลยใช่ไหมครับ
ห่างกันไม่กี่ปีของแก แล้วมันเท่าไหร่ล่ะ
เก้าปีเองครับแม่
ฮะ เก้าปีเลยเหรอ โอ้ย นี่ เธอ เธอแก่กว่าลูกชายฉันต้องหลายปี นี่คิดอะไรกับลูกชายฉันหรือเปล่านี่ หรือว่าจะหลอกกินเด็กหรือไง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มายไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลยค่ะ
แม่ ทำไมแม่พูดแบบนี้ล่ะ
เอ้า ก็เมียแกมันแก่จริงๆนี่
โธ่แม่
เจมส์ พอแล้ว พี่คิดว่าวันนี้พี่กลับก่อนดีกว่า งั้นมายขอตัวกลับก่อนนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะ
ไม่เป็นไร พี่กลับเองได้ ขอบใจมากนะ
นี่เจมส์แม่จะไม่อ้อมค้อมนะ แกต้องรีบเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ
แม่ นี่แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย
เจมส์ก็ห่างกับแกต้องเก้าปี แล้วตอนเนี้ยเขาก็อายุสามสิบห้าปีแล้ว เขาจะมีลูกให้แกได้ยังไง
แม่ ทำไมจะมีไม่ได้ พี่ไมค์เนี่ยเขาก็ยังสาว ยังสวย แถมยังแข็งแรงดีด้วย ทำไมเขาจะมีลูกให้ผมไม่ได้
ไม่รู้ล่ะ ยังไงแกก็ต้องเลิกกับผู้หญิงคนนี้ซะ ผู้หญิงสวยๆ อายุยังน้อยมีถมไป แล้วเดี๋ยวแม่จะแนะนำผู้หญิงให้แกรู้จักเอง
ไม่เอาหรอกครับ ยังไงเนี่ย ผมก็จะไม่เลิกกับพี่ไมค์
อย่าขัดใจแม่ได้ไหม
แม่นั่นแหละ หัดเปิดใจซะบ้าง ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมจะขึ้นห้องแล้วนะ
นี่ เจมส์เจมส์แม่ยังคุยกับแกไม่จบเลยนะ เจมส์ไอ้เจมส์หืมไอ้ลูกเลว แกเนี่ยนะ จะหาเมียตั้งที ก็ดันไปเอาผู้หญิงแก่กว่าตัวเองมาทำเมีย
<laughs> ตื่นแล้วเหรอคะแม่
นี่แกจะมาที่นี่ทำไมบ่อยๆฉันละเกียดที่สุดเลยไอ้ประเภทที่เป็นงัวกินหญ้าอ่อนแบบเนี้ย แกนี่นะ แกไม่รู้จักเจียมตัวเลย
มายทำข้าวต้มเอาไว้ในครัว แม่จะทานไหมคะเดี๋ยวมายไปตักให้
ฉันไม่กินหรอกเดี๋ยวฉันน่ะไปหลงแกอีกคนหนึ่งไม่รู้จะใส่อะไรให้ฉันกินหรือเปล่า
นี่แม่หมายความว่ายังไงกันคะ
ก็คนอย่างแก อายุก็เยอะแล้วหน้าตาก็บ้านๆฉันถามแกจริงๆเถอะ แกทำของใส่ลูกชายฉันใช่ไหม เขาถึงได้หลงแกนักหลงแกหนาแบบนี้
แม่จะพูดหรือว่าจะคิดอะไรเนี่ยก็แล้วแต่แม่เลยแล้วกันนะคะแต่มายขอบอกไว้เลย ว่ามายไม่เคยคิดหรือว่าทำในสิ่งที่แม่พูดเลยสักครั้ง
อ๋อเหรอฉันต้องเชื่อคำพูดที่แกพูดด้วยอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก
แม่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แม่ค่ะ เพราะว่าตัวมายมายรู้ดีว่ามายบริสุทธิ์ใจ
แม่ นี่แม่จะหาเรื่องพี่ไม้ไปถึงไหนกัน ถ้าแม่ไม่ชอบเนี่ย ก็อยู่ใครอยู่มันไปสิ แล้วผมขอพูดอีกอย่างหนึ่งเลยนะ วันนี้เนี่ย ผมจะให้พี่ไม้ย้ายมาอยู่กับผม
อะไรนะ ไม่ได้ แกทำแบบนั้นไม่ได้นะเจมส์นี่ แกคิดจะมาเกาะลูกชายฉันกินหรือไง
นี่แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย พี่ไม้เขาจะมาเกาะผมกินทำไม ผมก็แค่อยากให้พี่ไม้เนี่ย ย้ายมาอยู่กับผมแค่นั้นเอง
เจมส์นี่แกมันไม่ได้เรื่องเลยแกเห็นชีวิตแฟนเก่าของแกไหมชีวิตเขาได้ดีขนาดไหนอายุเขาก็ยังน้อยถ้าแกไม่เลิกกับเขาป่าเนี้ยฉันได้ลูกสะใภ้อายุน้อยร้อยล้านไปแล้ว แต่นี่อะไร
แม่ นี่แม่จะพูดเรื่องพวกนี้ให้มันได้อะไรกันฮะ ผมกับเขาเนี่ย เลิกกันไปเป็นปีๆแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ย ผมก็มีพี่ไมค์อยู่แล้วด้วย แม่จะพูดเรื่องเก่าๆทำไม แม่ควรให้เกียรติพี่ไมค์สิ
ฉันก็ต้องการให้มันออกไปพ้นจากชีวิตแกไงฉันรับไม่ได้ที่ฉันมีลูกสะใภ้อายุมากกว่าลูกชายฉันต้องหลายปีแบบเนี้ยใครรู้เข้าฉันอายเขาตายเลยฉันถามแกจริงๆเถอะแกไม่อายหรือไง ที่กินคนอายุน้อยกว่าแก
มายไม่อายค่ะ ทำไมไม่ต้องอายด้วยล่ะคะ ในเมื่อเราสองคนรักกัน เราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ฉันนี่ไงเดือดร้อน แกได้ยินไหม ฉันเนี่ยอายชาวบ้านเขา ลูกชายฉันได้เมียแก่ไม่พอยังมาเกาะลูกชายฉันกินอีก
แม่ หยุดสักทีจะได้ไหม ผมบอกแล้วไง ว่าพี่ไมค์เนี่ยเขาเป็นคนดี ไม่มีใครเกาะใครกินทั้งนั้นแหละ แล้วผมพูดชัดๆเลยนะ ผม ไม่อาย ถ้าแม่แคร์สายตาคนอื่น มากกว่าลูกชายเนี่ย ก็แล้วแต่แม่เลย
ตัวมายเนี่ย ไม่คิดที่จะเกาะลูกชายแม่กินหรอกนะคะ เพราะชีวิตของมาย ไม่จำเป็นที่จะต้องเกาะใครกิน แล้วเมื่อกี้นี้ แม่พูดถึงแฟนเก่าของเจมส์เขาใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย มายเองก็รู้จักนะคะ เขาเป็น partner กับบริษัทของมายมานานแล้วล่ะค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ บริษัทของมาย มายอาจจะเป็นสะใภ้อายุน้อยร้อยล้านให้แม่ไม่ได้ แต่มายก็เป็นสะใภ้อายุมากร้อยล้านได้นะคะ
อะไรนะ นี่แกรวยขนาดนั้นเลยเหรอเจมส์ ทำไมแกไม่เห็นบอกแม่เลย
ทำไมผมต้องบอกด้วย แล้วอีกอย่างนะ ยังไงไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความรักของเราเลย
เจมส์ พี่ว่าวันนี้เนี่ย พี่กลับก่อนดีกว่า และพี่คงจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก ถ้าเกิดแม่ของเจมส์เขายอมรับเรื่องของเราไม่ได้ และไม่ยอมให้พี่มาอยู่ที่นี่ เจมส์ไปอยู่บ้านพี่ก็ได้นะ พี่ไม่ถืออยู่แล้ว
ก็ได้ครับพี่ไมค์ งั้นผมขอรบกวนด้วยแล้วกันนะ
เราเจอกันค่ะ
แม่ ถ้าแม่ยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย แม่ก็อยู่คนเดียวไปเถอะนะ
เจมส์เจมส์ไม่นะลูกเจมส์กลับมาก่อนเจมส์ โอ้ย
คนเรา ไม่ได้รักกันแค่เพราะอายุเท่ากัน แต่รักกันเพราะใจตรงกันต่างหาก